มาค่ะ อันนี้ห่อด้วย ใบชะพูนะคะ ว่าขนมจีนยังเหลือรู้ไหมว่าไงขนมจีนบูดต้องต้มขนมจีนใหม่ หมดอารมณ์เลย เนี่ยเติมพลังลงไปไทยนาเนี่ยห่อด้วยใบชะพูนะคะ ก็เนี่ย อร่อยสุดๆ ต้มขนมจีนใหม่ เมี่ยงหมูสามชั้น ไม่เห็นใช่ไหม อร่อยมาก เนี่ย วิ sorry เนี่ยห่อด้วยนี่อร่อย บัวก็ต้องไปอุ่นหมูอีกนะคะเพราะหมูถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อย เอาใหม่เอาใหม่เอาผักอันนี้ ผักนี้ก็ห่ออร่อยนะคะ เนี่ยเขามีผักอันนี้ด้วย เรียกผักกาดขาวว่าเราใช่ไหมคะ น้ำจิ้ม โอ้ย กำลังจะมากินเลยนะไปอุ่นขนมจีนอ้าวขนมจีน ไม่ได้บูด ต้องต้มขนมจีนใหม่ แต่ขนมจีนนี้ต้มไม่นานแค่3 นาทีก็ได้กินแล้ว นะคะ ถ้ากินเมี่ยง ต้องคำใหญ่คำโต กินแบบสวยงามไม่ได้เนาะ ตอนแรก พรุ่งนี้ก็ทำแกงเขียวหวาน ถั่วอร่อยอร่อย พรุ่งนี้ค่อยหยุด วันนี้ไถนา แต่แขกไม่ค่อยเยอะหรอก ช่วงนี้มันช่วงไอ้ school holiday เนาะ หมูสามชั้นต้องกินกับมือนะคะ ถึงจะอร่อย เฮาคนอีสานเนาะ อันนี้ไม่เป็นไรไม่แสบ เนี่ย คำใหญ่มากก็เข้าปากไม่ได้ อร่อยหมูเปื่อยๆ กับข้าวมีเยอะไง ทำไปเรื่อยๆ รู้ไหมวันนั้นอะ บัวผัดอะไรนะ ผัดปลาหมึกอะ มันอยู่ในตู้เย็นเลย เดี๋ยวจะเอามาทิ้งแล้ว เสียดาย ปลาหมึกไม่ได้ถูกนะ สองตัว 15 ปอนด์นะ บัวกินแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ ตั้งแต่วันนั้นแหละก็ไม่ได้กินอีกแล้ว เพลินดีอะ อร่อย กินกับ <coughs> กินต้องกินกับมือเหมือนคุณจะเรียกว่า เรากินมือมันจะอร่อย มันจะฟินกว่ากันเยอะเลย บัวก็ไม่ได้กินเยอะนะ ดูร่างกายตัวเองมันไม่ได้อ้วนหรอก แต่มันลงแต่พุง อะไร ใส่อะไรแล้วพุงห้อย แต่เราก็ต้องยอมรับสภาพตัวเองให้ได้เนาะ มันก็ไปตามวัย แต่บางครั้งก็ รับตัวเองไม่ค่อยได้ คำนี้ใบยะพูนะคะ อร่อย ใส่ใบยะพู เนี่ยที่มันลดไม่ได้คือตัวนี้แหละ ใบชะพูก็อร่อยแบบหนึ่งหอม ผัก ผักกระเฉดถั่วพู มีนะ แต่มันคนละ มันไม่เข้ากัน หมูมันนึ่งเปื่อยเลยอะ เมื่อตอนที่บัวหั่นอะ เราจะมากิน ไปเอาขนมจีนออกมาจากไมโครเวฟ อ้าว ขนมจีนเสีย เสียอารมณ์อะ เดี๋ยวไปต้มใหม่ หมูนะบัวกินนะ บัวกินกับหมูสามชั้น มันอ้วนนั่นแหละ แต่คือมันอร่อยอ่ะ แต่ขนมจีนนี่ต้มแป๊บเดียวนะ 3 นาทีก็ได้กินแล้ว แต่ถ้าเมี่ยงต้องเอาเส้นเล็กเนี่ย มันขนมจีนมันมีหลายไซส์นะที่นี่ อุ้ย sorry อุ้ย ไปไหนอ่ะ อุ้ย ขนมจีนวิ่ง ไอ้ขนมจีนบัววิ่ง ไปไหนเนาะ อุ้ย นี่ไง อุ้ย มุมมามจังเลย <laughs> โอเคนะคะ ทำการบ้านเนาะ บัวก็ไม่ค่อยมีคลิปไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นหรอก เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ไปไหนเนาะแม่บ้านก็ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ฝากกดซับสไครบ์ใบมะกรูดไว้ให้ด้วยนะคะ เปิดติดตามคลิปต่อไปไม่มีอะไรหรอก บัวก็นั่งกินให้ดู นะเนาะ คือชีวิตในไลฟ์ของบัวแต่ละวันก็ประมาณนี้ เรียวๆสดๆ ไม่มีการตัดต่อ <laughs> โอเคนะคะ ใครว่างๆก็แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เอาใหม่ คำสุดท้าย คำสุดท้ายมูมามมาก มันต้องกินคำใหญ่ๆ มันไม่อร่อย โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ